เทศกาลเสน่ห์บางลำพูน วันนี้นะคะเรามาเวิร์กช็อปและเรียนรู้วิถีชีวิตย่านบางลำพูนกันที่พิพิธภัณฑ์บางลำพูนค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็เข้ามาในพิพิธภัณฑ์บางลำพูนค่ะ เรามาเยี่ยมชมแล้วก็มาดูประวัติศาสตร์ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับย่านบางลำพูนแล้วก็รัตนโกสินทร์ค่ะ
ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็นเหมือนประตูเมืองเก่าของกรุงรัตนโกสินทร์มันจะแบ่งเป็น3อย่างก็คือ ประตูนกยูงประตูสามยอด
แล้วก็ประตูผี
ประตูผีนี่คือดังมาก
หทัยประตูผี
เพราะว่ามันอยู่ตรงวัดสะเกต
แล้วเรานะคะก็เดินไปเจอกับขนมเกสรลำพูนค่ะ ซึ่งเป็น signature ของย่านบางลำพูนค่ะ ขนมเกสรลำพูนนะคะ ได้ไอเดียมาจากต้นลำพูนค่ะ ซึ่งป้าๆนะคะพยายามจะชี้ให้เห็นนะคะว่าดอกเกสรลำพูนออกดอกมาเป็นยังไง
แล้วมันส้มก็เราก็ใส่ผง
เขาเรียกมันแครอทค่ะ
มันแครอท
Since we last spoke, the past 11 weeks.
คือเราจะมาลองกันนะคะ อันนี้ก็คือขนมเกสรบางเกสรลำพูน อันนี้มันก็มาจากต้นลำพูน
ส่วนอันนี้ก็จะมาจากดอกลำพูน
อันนี้เป็นไส้ อันนี้เป็นรสมันม่วง
อันนี้รสแครอท
เราลองชิมกัน อร่อยนะเฮ้ยไม่อร่อยอ่ะลองชิมมันไม่เหมือนกัน อันนี้คือมันม่วง อันนี้เขาบอกว่าเป็นแบบแป้งแครอทอะไรสักอย่าง
ผสมมัทฉะ
ใช่ผสมมัทฉะเฮ้ยมันก็อร่อยตัวรู้สึกว่าชอบมันม่วง
ไม่ชอบมันม่วงมันม่วงมันหวานกว่า อันนี้จะแบบ
อันนี้ก็แบบขมๆหน่อย อร่อยมาก
This is high and feels as
ต่อไปนะคะเราก็ไปปั่นเป็ดกันค่ะ
อยู่ในนี้แล้วมันไม่ติดอ่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาปั่นเป็ดกัน เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ซึ่งสนุกมาก เพราะว่าเราปั่นกันไม่เป็นนะคะก็อาจจะทุลักทุเลนิดนึง แต่ก็คืออากาศร้อนมากแต่แบบได้เห็นชุมชนเยอะมาก เป็นไง เป็นไง
ก็คือเราปั่นกันทุลักทุเลมาก แต่ก็สนุกมากๆเลย อีกทั้งนะคะ เราก็ได้เห็นทั้งบรรยากาศรอบๆคลองลำพูนค่ะ อากาศร้อนๆนะคะ เราก็เลยไปเล่นเกมเพื่อแลกกับบิงซูค่ะ แล้วเรานะคะก็มาเวิร์กช็อปทำพวงมาลัยกันค่ะ
สีอะไรสีขาว
แล้วคุณป้านะคะก็มาสอนวิธีการร้อยพวงมาลัยกันค่ะ
เนี่ยเสร็จแล้วแล้วก็เราตัดให้มันยาวมานิดนึงเพื่อไว้ผูก อันนี้นะคะ เราเจาะตรงให้โดนผ้าด้วยนะ มันจะได้ไม่หลุด แล้วก็มัดผม แล้วก็จะติดง่าย เพราะว่า แบบนี้ ทำเลย แล้วอันนี้คือตัวเขียวนี่เราตัดออกมา แกะออกมาได้เลยค่ะร่อนมาเลย ทำเลยแค่นี้เอง
เจเจโชว์
พี่โสภาเริ่มให้เป็นแนวใช่ไหม
เขาเรียงสลับไหมคะแต่บอกแค่ว่าเป็นแถว
หรือว่าหนึ่งเส้น
เส้นเดียวค่ะ
เจบอกแล้วว่าเส้นเดียว
นี่ไงตัดนี่ไงเส้นเดียว เห็นไหมเส้นเดียว ไม่ใช่เส้นคู่
หนู
แบบนี้ก็เรียงถูกนะ
อ้าวง่าย
แต่ว่ามันคนละด้าน
สรุปคือเราทำผิดกันหมดเลยค่ะ
ๆลงไม่ได้เลยอ่ะ
คนละด้านก็เรียงถูกนะแต่ว่าซ้ายกับขวาไง
หนูบอกเลย อ่ะหนูร้อยใหม่ดีกว่า
ไม่ต้อง
มันเส้นเดียว
ไม่
นี่ไงคะ
มันแบบเรียงแบบนี้มันยากกว่า
ก็ดึงออกเส้นนึง
มันจะงงใช่ค่ะ
แล้วก็จับใหม่จับ
ถ้าอย่างเงี้ยมัน
เห็นไหมเดี๋ยวเขาโทษคนสอนเนี่ย
อันนี้คือสิ่งที่เราทำเสร็จนะคะ คือกลิ่นหอมมาก มันมะลิกลิ่นมะลิ ซึ่งอันนี้ให้ คุณป้าๆช่วยทำ <laughs> เพราะว่าเราทำกันไม่ได้เลย แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์น่ารักมาก ฮัลโหล คือเอาไปไหว้พระต่อได้เพราะว่า สวยมาก แล้วก็หอมมาก
การท่องเที่ยวในวันนี้เราได้เรียนรู้และเข้าใจวิถีชีวิตของชุมชน banglamphu ได้อย่างดี นอกจากนี้สิ่งที่เราชอบมากที่สุดอะก็คือคนในชุมชน คนในชุมชนนี้อะอัธยาศัยดีมาก ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะมาเที่ยวที่ชุมชนนี้อีกครั้ง และก็อยากจะศึกษาเกี่ยวกับชุมชนนี้ให้มากขึ้น เราก็เลยอยากจะแนะนำทุกคนให้มาเที่ยวที่ชุมชน banglamphu